สวัสดีครับพบผม kruaek นะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube kruaek เลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางชั้นเรียนนะครับวันนี้ แต่ผมแปลกใจเมื่อวานเนี่ยพอได้รับบอกว่าลูกศิษย์ขอเลขนี้มา มันไปตรงกับลำดับ ที่ขอเข้ามาทางทางช่อง YouTube นะแต่ว่ามันคนละกลุ่มกันนะโอ้ผมประหลาดใจมากเจอหลายเคสแล้วที่แบบว่าพอนักเรียนขอปุ๊บแล้วไปเจอชนกับลำดับที่มันเลขใกล้เคียงหลายรอบมาก นะครับ สำหรับผมก็เลยนึกว่าคงไม่มีเหตุบังเอิญนะนะ <laughs> ในโลกนี้นะโอเค วันกลุ่มเลขวันนี้ก็คือ แปดสองเก้าสี่ นะครับ แปดสองเก้าสี่คุณตั้งชื่อว่าเปิดกว้างให้เข้าถึงนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันเลยนะครับเริ่มต้นจาก เลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยพื้นฐานเลขคู่อยู่สามคู่นะไม่ซ้ำกันเลยก็มี สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสอง แล้วก็ สี่เก้าเก้าสี่ สี่เก้ามาอีกแล้วนะครับ เป็นเลขที่ทุกคนหลายคนสนใจถ้ามองว่าถ้ามุมมองของ kruaek เนี่ย สี่เก้าเก้าสี่ หมายถึงอะไร พอ kruaek เห็นปุ๊บเนี่ย kruaek จะรู้สึกว่า คนคนนี้คิดเร็ว คิดเร็วคิดไวนะครับหาทางออกเก่งชอบหาทางออก มองเป็นเลขของนักวิทยาศาสตร์อะ นักหรือว่านักที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้บุกเบิกผู้ค้นพบอะไรพวกเนี้ยประมาณนั้นอ่ะ ผมคิดแต่แบบเนี้ยนะครับแต่ผมจะไม่ได้คิดแบบเออมันจะมีมุมมองที่เมื่อวานนี้พูดไปแล้วที่พูดถึง สี่เก้าเก้าสี่ ก็คือมุมมองแบบ เลขของการตั้งชื่อมีการรวมเลขมีอะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะมีคำทำนายที่ดูแบบแย่ๆหน่อย kruaek มองมองที่รหัสเปลี่ยนพื้นฐานของเลขเลยมันจะไม่มองผลรวมนะครับเพราะนั้นสำหรับใครที่ติดตาม kruaek ว่าเอ้ย kruaek มองพวกเลขที่มัน เออเป็น เหมือนจะดีเหมือนจะแย่แต่ทำไมมันขัดกันอะไรเงี้ยสำหรับผมนะอ่าสี่เก้าผมมองแบบนี้คิดเร็วคิดไวประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะใครอยากดูพื้นฐานของเลขคู่ที่ kruaek ทำนายไว้หรือว่าวิเคราะห์ไว้ก็กลับไปดูย้อนหลังได้อ่าหรือว่าใครอยากจะกลับไปดูกลุ่มเลขนะครับสามตัวก็จะมีกลุ่มเลขแปด สอง เก้า เก้า สอง แปดแล้วก็สอง เก้า สี่ สี่ เก้า สองนะเลขคู่และเลขสามตัวทำรีวิวไว้แล้วนะครับกลับไปดูย้อนหลังได้นะ โอเคมาที่แปด สอง เก้า สี่ของเรากันนะครับวิเคราะห์แบบตามตำแหน่งนะ พอ kruaek ตั้งชื่อว่าเปิดกว้าง ให้เข้าถึงเนี่ยหมายหมายถึงว่านะครับวิธีการคิดของเขานะขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนละกัน คนลงท้ายเลขสี่ครับคนลงท้ายเลขสี่ จุดเด่นนะคนลงท้ายเลขสี่ก็คือ หัวไวคิดเร็วช่างสงสัยนะครับ ชอบอะไรที่แบบว่า ชอบเป็นมนุษย์ที่ชอบไขความลับอะ ชอบการเดินทางชอบแบบอะไรก็ตามที่แบบเอ้ยฉันอยากทำอันนี้ฉันอยากไปแบบนี้ฉันอยากคิดแบบนี้ เอ๊ะมันมีอะไรนะน่าสงสัยนะเป็นคนเป็น เจ้าหนูจำใหม่ก็คือเอ๊ะทำไมนะมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงนะก็จะชอบไปหาคำตอบชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับแน่นอนพอจุดเด่นมันแบบนี้ทำให้จุดด้อยเขาเลยกลายเป็นคนที่แบบว่า ขี้เบื่อ อยู่กับที่นานๆไม่ได้ต้อง ไปเรื่อยๆนะครับถ้ายิ่งเป็นจุดจุดท้ายนี่คือเป็นคนที่คิดไปเรื่อยนะครับคือถ้ามีสติก็ดีไปแต่ถ้าไม่มีสติมันก็เป็นการแบบคิดฟุ้งซ่านได้นะแต่ถ้ามีสติหมายถึงคนที่ ชอบ เขาเรียกว่าอะไรชอบพัฒนาความคิดตัวเองให้มันไม่ไม่ตันนะให้ไปเรื่อยๆให้แบบ เอ๊ะในโลกนี้มีอะไรอีกหลายอย่างที่เราไม่เคยค้นคว้าหรือว่าเราไม่เคยรู้เราไปเรียนรู้ดีกว่าเป็นคนที่มีความ รักสนุกในใจนะครับประมาณนั้นนะนะข้อเด่นข้อด้อยก็ลองเปรียบเทียบดูว่าเป็นอย่างไรนะครับตำแหน่งต่อมาครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้านะ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้าก็คือแนวคิดออกเป็นแนวที่แบบว่า กว้างไกลจินตนาการดีเยี่ยมนะครับคิดอะไรนอกกรอบมุมมองแปลกใหม่นะครับเพราะยิ่งแล้วถ้าเกิดว่าพื้นฐานเป็นเลขสี่ด้วยทำให้ทำให้วิธีการที่เขาจะแบบความคิดภาพรวมของคนที่ลงท้ายเก้าสี่ก็คือ เขาเป็นคนที่หาอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่อยู่กับที่ไม่ติดที่ คิดอะไรแบบ อะไรที่ต้องการรู้คำตอบจะไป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 อะไรที่หรือแม้กระทั่งวิธีการที่เอ๊ะอยากจะรู้อันนี้ มันมีวิธีการที่แบบแปลกใหม่ที่คนอื่นไม่ทำกันอย่างเช่นนะสมมติว่าฉันอยากจะไปเที่ยวอ่าเที่ยวเที่ยวภูกระดึงอะไรเงี้ย เขาบอกว่าภูกระดึงต้องไปตรงนี้ตรงนี้นี่เอ๊ะแล้วท่านถ้าเกิดว่าฉันอยากจะขึ้นทางอื่นที่ไม่ใช่ขึ้นทางที่มันได้ไหมนึกภาพออกใช่ไหมอันนี้คือผมคิดให้ให้คิดถึงให้ ให้คิดถึงแนวของคนเก้าสี่นะเขาจะเป็นนักบุกเบิกที่ผมบอกว่ามีส่วนหนึ่งนะนักบุกเบิกส่วนหนึ่งแล้วยิ่งเอ้ยมีทางใหม่ๆไหมลองไปถาม คนเดินป่าที่มันทำได้ไหมอะไรเงี้ยมีความ ทำให้คนเก้าสี่บางทีก็มีความคิดที่มันดูแปลกดูแหวกแนวดูไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครเออเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดโลกจะพอสมควรสี่เก้าเก้าสี่เนี่ยเพราะเลขสองอันนี้มันมีแนวเดียวกัน มีจุดหนึ่งที่คล้ายกันก็คือเขาชอบความใหม่ๆความแปลกๆเพราะฉะนั้นพอมันคู่กันไม่ว่าจะเลือกเลขไหนลงท้ายก็จะมีความรู้สึกว่าเออเป็นคนที่ชอบเปิดโลกทัศน์ให้ตัวเอง อยู่ตลอดเวลา นะครับนี่คือจุดเด่นจุดด้อยอย่างที่บอกไปคือมันก็มีความไม่เหมือนใครไม่ค่อยไปเรื่อยๆอ่ะอืมจะหยุดนิ่งๆหน่อยคือถ้าอะไรที่มันจะต้องหนักแน่นหนักแน่นเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า ก็โลกมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเป็นคนที่แบบคิดปุ๊บทำปั๊บคิดปุ๊บอยากจะทำมันก็ทำเลยประมาณนั้นนะคิดเร็วมากนะครับตำแหน่งต่อมาครับตำแหน่งต่อมาเป็นการถ่ายทอด ข้อดีของเลขเนี่ยนะครับก็คือพอเขาคิดเร็วก็ตามเขาจะค่อยๆทำมันไปนะเขาจะไม่ได้รีบแบบปุ๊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 บคือคิดปุ๊บเอ๊ะเราจะทำยังไงอ่าสมมติวันเนี้ย วันเนี้ยยังไม่ได้คิดอะไรนะแต่ตอนเย็นตกเย็นปุ๊บมาทั้งวันไม่คิดอะไรตอนเย็นพรุ่งนี้อยากจะไปเที่ยวอ่ะ จะไปเดินป่าซะหน่อยอะไรเงี้ย แล้วตอนเย็นก็จะค่อยๆจัดแจงปุ๊บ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 คิดปุ๊บแล้วเริ่มทำทำทำจัดแจงอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยๆก็ก็เดินทางไปเลย มันไม่ได้เร็วคือมันไม่ได้เร็วขนาดคิดปุ๊บแล้วไปปั๊บนะแต่เขาเป็นคนคิดแล้วอ่ะสิ่งไหนที่กำลังอยากจะทำสิ่งใหม่ๆเขาจะมานั่งจัดเตรียมแล้วค่อยๆไปเวลาที่เขาอธิบายสิ่งที่เขาอยากจะได้อะไรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคำอธิบายนั้น มักจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนเขาคิดมานานแล้วแต่จริงๆเขาอาจจะคิดได้เมื่อกี้แหละ อืมแต่เขาเป็นเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะอธิบายคนเก่งอธิบายว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บางคนเห็นสองเก้าน่าจะติดติด ความเป็นเขาคือเขาเปลี่ยนแปลงได้ตลอดแต่ความเปลี่ยนแปลงนั้นเหมือน เหมือน คนลองนึกภาพคนที่กำลังนั่งคุยกันนะครับนั่งคุยกันอยู่แล้วปุ๊บเขาก็คิดตัวเขาเองคิดอะไรใหม่ๆแต่ว่าเขากำลังรวบรวมความคิดเนี่ยกำลังจะถ่ายทอดเออ ฉันมีความคิดว่าวันเนี้ยพรุ่งเนี้ยฉันจะเดินทางไปที่นี่ที่นี่ที่นี่นะอืมเคยเห็นที่นี่ที่นี่ที่นี่นี่นะ แล้วเรานั่งฟังอยู่เราต้องเอ้ย เออเข้าท่าดีคิดมานานแล้วเหรออะไรเราจะถามเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาจะตอบว่าเปล่าเพิ่งคิดได้เมื่อกี้อ่ะอาการจะเป็นประมาณนี้ อาการจะเป็นประมาณนี้สองเก้าสี่ ถือว่าน่าสนใจนะเป็นคนที่ฟังแล้วเออ คิดได้เมื่อกี้แต่ทำไมถึงแบบรวบรวมคือเป็นคนคิดเร็วไงรวบรวมปุ๊บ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 เออแล้วก็อธิบายให้เราฟัง ว่าอ๋อถ้าเป็นแบบนี้ภาพแบบนี้แบบนี้ เขามีจิน เป็นเลยกลายเป็นคนที่มีจินตนาการในหัวอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับถือว่าโอเคนะ ส่วนตัวผมชอบนะแต่ถ้าใครที่มองว่าคนนี้อืมต้องมีความหนักแน่นชัวร์ตรงนั้นนี่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือความหนักแน่นอาจจะอาจจะไม่ได้แบบปุ๊บปุ๊บแบบ ต้องรับผิดชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้คือเขาเป็นคนที่ก็ฟังได้ก็ทำได้แต่ว่า ขอในแนวทางของตัวเองนะจะมีความเป็นตัวเองอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่คราวนี้ทีเด็ดมันอยู่ที่วิธีการลงมือทำก็เป็นเลขแปด นึกออกใช่ไหม ค่อยๆคิดค่อยๆถามคือเขาเป็นคนที่ค่อยๆคิดก็จริงแล้วก็ทำตามแนวคิดเรื่อยๆก็จริงแต่ เวลาที่เขาลงมือทำอะไร เขาชอบเล่นใหญ่อะ อย่างเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างว่าอยากจะไปเที่ยวพรุ่งนี้นะ พอปุ๊บตั้งใจว่าจะทำวางรายละเอียดปุ๊บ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 โทรหาทุกคนเลยแล้วก็บอกว่าจัดแจงว่าวันนี้วันนี้วันนี้พรุ่งนี้เช้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่เขาไปคนเดียวก็ได้เวลาที่นั่งคุยมีกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็ไปกันจัดเต็มหรือว่าตัวเขาเองเวลาไปเที่ยวปุ๊บ หรือว่ามีความคิดว่าอยากจะเที่ยวปุ๊บเนี่ย กับพอคิดเมื่อกี้แหละคิดมาสมมติคิดได้สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นก็เรียบเรียงว่าจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยหกโมงเย็นก็เริ่มละเก็บของปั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 งโอ้แล้วเต็มเลยนะ เหมือนเตรียมตัวมาเป็นเดือนอะ แต่ของที่ไปคือพรุ่งนี้ไปละ เขาเป็นคนประมาณเนี้ย นะครับเหมาะกับอะไรสำหรับผมนะเหมาะวิธีการคิดแบบนี้แล้วทำจัดเต็มแบบนี้นะเหมาะกับอะไรเหมาะกับพวกจัดงานอีเวนต์นะ เพราะฉะนั้นอีเวนต์มันก็จะแบบ เอ๊ะเริ่มต้นจากอะไรเขาเป็นคนที่ไอเดียก็จะมาปุ๊บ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 แล้วก็จัดปุ๊บปุ๊บเป็นงานต่องานแล้วยิ่งถ้าเป็นวิธีการทำงานนะหรือการลงทุนการอะไรทำอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าคุณช้าเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การลงทุนหรือการทำอะไรมันจะดูเหมือนพลาดโอกาสแต่คนเนี้ยมักหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วก็ทำมันเต็มที่เต็มที่เสมอ ผมว่ามันเหมาะกับคนที่ คิดว่าเอ้ยมันไม่ได้มีโลกนี้ไม่ได้มีสิ่งเดียวโลกนี้ไม่ได้เกิดจากเรื่องเดียวหรือคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วจัดหนักจัดเต็มวิธีการทำงานเนี่ยใส่เต็มทุกแม็กเนี่ยอยู่ตลอดเนี่ย เอออันเนี้ยตอบโจทย์คุณนะ แต่ถ้า คุณต้องการลักษณะแนวที่แบบว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เออไม่ได้คิดตอนนี้แล้วทำตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือคนต้องพิจารณาเรื่องที่แบบใหญ่ๆเนี่ยต้องใช้เวลานานหน่อยอะไรเงี้ยอันเนี้ยไม่ตอบโจทย์ เพราะเขาเล่นจัดหนักจัดเต็มทั้งๆที่บางทีบางเรื่องนั้นก็แบบเพิ่งคิดได้อะไรเงี้ยนึกภาพออกเห็นไหมครับมันก็เลยดูเหมือนว่า เหมาะกับคนที่ชอบอะไรใหม่ๆแล้วใส่เต็มกับทุกงานที่ไอ้ความใหม่ๆนั่นน่ะอยู่เสมอ นะครับมันก็เป็นที่มาของเปิดกว้างแล้วก็ก็เข้าถึงทุกอย่างนั่นเองนะครับอะไรที่ อะไรที่อยากจะอะไรที่อยากจะทำอ่ะเต็มที่เสมอสำหรับคนเรื่องนี้แล้วก็มักจะมักจะนะเข้ากับคนได้ดีไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป็นทีมการทำงานแบบเป็นหัวหน้าองค์กรอะไรพวกนี้ได้หมดครับได้หมด ถือว่าเป็นที่นักบริหารที่เข้าถึงได้ดีเช่นเดียวกันซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงการบริหารเนี่ยเดี๋ยวมันมีกลุ่มพวกนี้ที่ดูชัดเจนกว่านะครับกลุ่มนี้กลุ่มนี้อาจจะเป็นแบบทำคนเดียวก็ได้ แต่เล่นจัดหนักจัดเต็มหรือทำกับคนอื่นก็ได้เนี่ยแต่มันมีกลุ่มพวกนี้นะที่ที่ผมบอกว่ามันตรงกันก็มีแปดเก้าสี่สองอันนั้นจะ อันนั้นจะแบบนี่กว่านี้เยอะแต่อันนี้คือเป็นเหมือนนักคิดนัก ปฏิบัติอะคิดปุ๊บแล้วเดี๋ยวทำแล้วก็ทำงานร่วมกับใครก็ได้หรือจะทำเองก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่คือด้านหลังนะ ส่วนด้านหน้านะครับบุคลิกของคนด้านหน้ากลุ่มนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดเผยนะเข้าถึงคนได้ดี อาจจะเป็นคนพูดเร็วนิดนึงแต่แบบว่าก็พูดเร็วในสไตล์ของตัวเขาเองอ่ะอืมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อืมเป็นคนบุคลิกแต่งตัว จะบอกว่าจัดหนักจัดเต็มไหมก็ระดับหนึ่งเขาแบบเป็นคนที่หยิบอะไรก็ได้ใส่มาเลยอะไรเงี้ยแต่เวลาหยิบอะไรก็ได้นี่มันเยอะอยู่นะ <laughs> อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเจ้าแฟชั่นแบบเอ๊ะลองหยิบอันนั้นใส่อันนี้ลองหยิบนี่ใส่อันนั้นเป็นคนที่ เป็นแต่งตัวออกอินดี้อินดี้หน่อยอ่ะอาจจะเป็นสไตล์ตัวเองอะไรเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนใครนะครับพูดเร็วพูดไวนะครับแล้วก็เข้าถึงคนเก่งอ่า มองนึกภาพ นักเดินทางอ่ะผมว่าเหมือนคนแต่งตัวเหมือนนักเดินทางอ่ะอืมประมาณนั้นอ่ะ เออเป็นเหมือน จะเวลาจะไปขึ้นเขาปีนเขาผมชอบผมเห็นบุคลิกแบบนี้ผมนึกถึงคนที่ พวกที่เขาจะไปเที่ยวป่าอะไรเงี้ยอืมหรือไปพวกทัวริงอ่าแบบไปขับรถแบบทัวริงอะไรเงี้ยนะเออประมาณนั้นอ่ะ full option นิดๆนะแต่ว่ามีความเป็นตัวเองอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งแบบนี้ถามว่าเป็นเลขสายเสน่ห์ได้ไหม ถ้าคุณชอบสไตล์แบบไม่เหมือนใครเออแบบ สไตล์แบบ adventure นิดๆอ่ะโอเคกลุ่มนี้ตอบโจทย์แต่ถ้าคุณต้องสไตล์แบบเรียบหรูดูดีอะไรกลุ่มนี้อาจจะแบบ อาจจะได้พอได้บ้างในบางงานแต่อาจจะแบบพอมีความเป็นตัวเองอาจจะแบบ ชุดส่งชุดสูทอะไรก็จะแบบมันก็จะมี อุปกรณ์ accessory ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึง <laughs> นะครับก็ประมาณนี้ดูแปลกๆดีดูมีความเป็นตัวเองดีนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะ ก็ลองพิจารณาดูว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับผมโอเคเรื่องต่อไปเรื่องภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องเสริมนะครับภาพรวมเกี่ยวกับการเงินแล้วกันหาเงินเก่งครับ หาเงินเก่งหาเงินคล่องหาได้หลากหลายทางนะครับแล้วก็เป็น ลักษณะของนักลงทุนที่แบบเฮ้ยหามาต้องไปทำอะไรบ้างปุ๊บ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 ถ้าเรื่องหาเนี่ยเต็มสิบให้เก้า หาเก่งนะครับแต่ถ้าเรื่องบริหารจัดการเนี่ยหรือว่าการใช้จ่ายเนี่ย ก็คือหามาใช้ไปอ่ะ <laughs> ไม่ได้เก็บเก่งเต็มสิบให้สักเจ็ดให้สักหกแล้วกัน หกจุดห้า แล้วกันประมาณนี้เก็บเงินไม่ค่อยเก่งครับ นะครับเพราะฉะนั้นพอบวกลบคูณหารได้ประมาณ เจ็ดจุดห้า หรือเจ็ดนะครับก็ระวังการใช้จ่ายไว้ระดับหนึ่งเพราะเป็นคนที่ ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยคิดมากเรื่องการใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับก็ระวังนิดนึงนะสำหรับเรื่องของการเงินสุดท้ายนะครับเรื่องของความรักนะเป็นคนที่เปิดเผยเข้าถึงคนง่ายถ้าเป็นสไตล์บุคลิกที่บอกไปเมื่อกี้ถ้าใครที่แบบสไตล์เข้ากันได้อะไรพวกนี้คือก็เต็มที่นะครับแล้วก็พูดคุยกับทุกคนนะไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับไปได้เรื่อยๆถือว่าเป็นคนที่เข้าใจคนได้ดี นะครับถ้าใครชอบสายเข้าเข้าใจนะครับลุยไปไหนไปกันอะไรพวกนี้เปิดใจกันเต็มที่ กลุ่มนี้ตอบโจทย์ แล้วถ้าถามว่าถ้ายังไม่มีแฟนแล้วเกิดมีกลุ่มนี้นะครับโอเคไหมสำหรับผมผมก็ชอบนะ เพราะเป็นคนที่แบบ ก็มีอะไรก็สื่อสารกันเต็มที่อ่ะถ้าเกิดว่าสื่อสารไปทางที่ดีก็ก็ดีได้แล้วก็คบกันไปนานๆได้แต่ถ้า คุณชอบสไตล์แบบ มั่นคงแบบปุ๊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 บมีอะไรที่แบบจะต้องเป็นหลักเป็นเกณฑ์มาต้องอย่างนี้มีข้อแม้เยอะๆเนี่ยกลุ่มนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะเขาพร้อมเปลี่ยนแปลงไง นึกออกใช่ไหมเออเขาก็คบกันไปแล้วถ้าเกิดว่าอยู่กันได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็แยกประมาณนั้นอ่ะคือมันเขาไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบคบคนนี้ไปตลอดยาวๆอะไรอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหมแต่ถ้ามันเอ้ยอยู่กับคนนี้แล้วมีความสุขเขาก็อยู่ไป แต่ถ้าอยู่ไม่มีความสุขก็เออมันมีอะไรที่แบบไปกันไม่ได้ใช่ไหมก็คือพร้อมแยกทางนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนชอบสไตล์นะถ้าคุณ ชอบสไตล์ที่แบบมีความยืดหยุ่นอะไรเงี้ยหรือว่ามีความที่แบบ ถ้าเกิดว่า มีอะไรต้องคุยกันต้องเปิดใจอะไรกันนะกลุ่มนี้ก็ใช่นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วในคำทำนายเขาจะพูดถึงแปดสอง ว่าเป็นพวกสไตล์แบบ เปิดกว้างล้อมรับทุกคนให้ระวังเรื่องของความรักจริงๆคนเลขนี้ก็คือเป็นคนยืดหยุ่นนะถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่แบบไม่ตรงใจเขาก็ เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องทู่ซีอยู่กับที่เดิมอะนึกออกใช่ไหมแต่ถ้า แต่ถ้ามันเป็นแบบยังอยู่แล้วมีความสุขเขาก็อยู่ต่อก็ไม่ถึงขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกอะทุกเลขนะครับมันมีจุดเด่นจุดด้อยแล้วแต่คนชอบแต่ว่า แน่นอนผมพูดทุกครั้งที่กับที่พูดถึงความรักก็คือถ้าคุณมีศีลข้อสามอะ ต่อให้คุณยังไงก็ตาม นะครับรักเดียวใจเดียวหรือว่าคบทีละคนมันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อไหร่ที่มันไม่มีอ่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหม เฮ้ย คนเนี้ยสมมติมีอาการแบบคนเนี้ยความชั่วร้ายเข้าครอบงำคนเนี้ยคบอยู่มีบางเรื่องที่ไม่เติมเต็มเดี๋ยวไปเติมกับคนอื่นแต่คนนี้ก็ยังไม่เลิกอันเนี้ยระวัง <laughs> อาการก็จะมีอยู่ได้นะครับก็ระวังนิดนึงนะครับถ้าคุณมีศีลข้อสามผมโอเคเลขกลุ่มเนี้ยก็ตอบโจทย์แต่ถ้าไม่มีนะ ระวังไว้เลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนี้แหละถ้าทุกกลุ่มนะครับนี่คือเรื่องของความรักนะครับโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะก็ลองพิจารณาดูว่ามีจุดไหนที่ตัวเองชอบหรือไม่ชอบอย่างไรมีข้อคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับทาง ข้อความด้านล่างนะครับหรือว่าจะทักทางเพจทักทาง ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ครูเอกทิ้งไว้ให้ไว้นะครับก็ ถ้าตัวเองสะดวกก็จะตอบทันทีนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องทุกคุยด้วยนะครับและพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ